ไว้ซ้อมไว้ ซ้อมไว้แล้วไปพาพาไปป่าบัดซ้อมไว้ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ ไปตาตรงไว้
เอามันหมุนด้วยล่ะมันหมุนวะ
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบสายตาตรงไว้ ไว้กว่านี้ไว้กว่านี้ ฮึบ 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 ไป ไป
เวียนหัวเลย
อืม ไป ไปไป อืม พาไปตีกับไก่บ้านนี่ ผู้อื่นเขาเลี้ยงไก่ตีเจ้าของเลี้ยงนกตี นี่แหละแนวมันบ่ได้เข้าน้ำ ใส่ตาตรงไว้ ฮึบเอา เอาเวียนหัวหรอบ่เอา เอา ไปตามตรงไว้ ฮึบ คนชุดฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ไปพอแล้ว พอแล้วไปหาเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ